โอเคค่ะ ก็มาชิโมชิสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อยู่กับแพรใหม่คงซาซาอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ได้เวลาออกตัวแล้วเนาะก็แคสเกมนะคะ ก็นะคะเป็นเราจะ มาจีบตัวละครใน Five Nights at Freddy's กันภาค 2 นะคะ ภาค 1 อ่ะ มันไอ้นั่นอ่ะ เราหาไม่เจอก็เลยเล่นภาค 2 แทนนะคะ เพราะว่าภาค 1 เคยเล่นไปอยู่แล้ว อันนี้เป็นเฟดดี้ อันนี้น่าจะเป็นชิก้า อันนี้เป็น บอนนี่ แล้วก็ อะไรม่วงๆก็ไม่รู้ แล้วส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นแมงโก้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย คุยกันหน่อย ไว้แสงสะท้อนอะ ครั้งนี้จะได้ ดู YouTube กันอย่างสนุกสนานเลยครับ แหม แต่ตัวละครบางตัวไม่ตรงกับหน้าของตัวละครที่หา MD ไม่เจอนะ ถ้าไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะงับ มันสะท้อนแสง เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย Enter เลยนะคะ พร้อมไหม พร้อม คุณเป็นคนที่ชอบอยู่แต่ในห้องนอนของคุณ นั่งดูคลิปวิดีโอ YouTube ไปวันๆ เอาง่ายๆ นี้นั่นแหละ วันหนึ่งนักแคสเกมที่คุณชอบดันป่วยเลยไม่มี แคสเกมให้ดู คุณจึงเปิดหาดูอย่างอื่นแล้วคุณก็เจอ ไก่ใส่กางเกงในสีชมพู พี่หมีใจดี ยาม ขออนุญาตค่ะ เราว่า อันไหนดี อันนี้คือเราเสียหูฟังไว้อยู่ What the fuck What the เฮ้ย น่ารักอ่ะ โอเค พอ หลังจากคุณดูคลิปเสร็จ คุณก็ไปเห็นคอมเมนต์ของหญิงสาวผู้นี้ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ อ้อ แล้วมาเยี่ยมเราที่ร้านเฟรดดี้ แฟส เฟรดดี้ แฟสแบร์ หรือเฟรดแบร์พิซซ่าสาขาที่2นะคะ <laughs> คุณ เอ๊ะ สาขาที่2งั้นเหรือไม่ไกลจากบ้านเรานั่งรถไปก็ถึงแล้ว คุณนั่งรถมาสาขาที่2และเดินเข้าไปดูในร้าน ยินดีต้อนรับสู่ร้านเฟรดดี้แฟสแบร์พิซซ่านะ ผู้หญิงคนนั้นที่อัพคลิปนี่ เดินไปหา สวัสดีนะ สวัสดีค่ะ รับอะไรไหมคะ ไม่เอาน่ะ แค่จะมาถามว่าเธอเป็นคนอัพคลิปที่เธอเต้นใช่ไหมอะ เอ๊ะ คลิป อ๋อ คลิปที่ฉันเต้นน่ะเหรอ ใช่ มันเป็นคนอัพเองแหละ ฉันชื่อทอยชิก้า ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ขอถาม อะไรหน่อยสิ ใครคือเจ้าของร้านที่นี่หรอ ทอยเฟดดี้น่ะ เขาเป็นเจ้าของร้านสาขาที่2 ใครเหรอ ทอยชิก้าชี้ไปที่ผู้ชายคนนั้น คนนั้นแหละทอยเฟดดี้ อ๋อ แล้วคนที่ผมสีฟ้ากับผมสีขาวนั่นใครเหรอ คนผมสีฟ้านั้นชื่อทอยบันนี่นะ เป็นเพื่อนสนิทของฉัน และผมสีขาวชื่อแมงโก้เป็นรุ่นน้องน่ะ อ้าวเหรอ ขอโทษนะที่ฉันต้องกลับแล้ว คนมาพร้อมกับความเหนื่อยและหลับไป เข้าสู่ตัวเกมหลัก วันต่อมาคุณเริ่มรู้สึกชอบคลิปขึ้นมาเลยอยากดูอีกคุณเจอ ไก่หมาจิ้งจอกยามอีกแล้ว ไม่ดูดีกว่าไปร้าน ไก่ เอาอีกแล้ว พอ ชิก้านี่นา เธอเต้นน่ารักดีแฮะไปเยี่ยมร้านเฟสวี่เฟสแบร์ดีกว่า จะได้ไปหาเธอด้วย ฟังกันแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วนะ 55 เลือกเค้กใครก็ได้ไปฝั่งนั้นไปนะ คุณเดินมาที่ร้านเฟดดี้แฟตแบร์พิซซ่าสาขาที่1และเข้าไปในร้าน บันนี่ ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีนะบันนี่ นายเห็นเฟดดี้ไหม เฟดดี้งั้นเหรอ เขาอยู่ในห้องทำงานนายอย่าเพิ่งไปกลัวเลย งั้นเหรอ คุณจึงเดินไปหาชิก้าแล้วคุณกับเธอ แต่ว่า วางฉันลงเถอะฟ็อกซี่ ฮ่าฮ่าวางลงก็ได้ ฉันคงมากวนพวกเธออยู่สินะ ขอโทษนะที่ต้องทำให้เห็นภาพแบบนั้น ให้ไม่เป็นไรหรอก นี่ชิก้าเธอคล้ายๆทอยชิก้าเลยเป็น พี่น้องกันหรือเปล่าอ่ะ เอ๋อ๋อใช่แล้วทอยชิก้าเป็นพี่สาวฉันเอง หลังจากคุย กับชิก้าไป2 นาทีคุณก็บอกลากับชิก้าและเดินกลับบ้านไป1 เดือนผ่านไปคุณ ชอบ channel เฟรดดี้และติดตามผลงานของเฟรดดี้และคนอื่นๆแล้วก็มีคลิปออกมาใหม่คือ วิชอบอ่ะ คุณไปเยี่ยมเขาบ่อยๆที่ร้านเฟรดดี้แฟสแบร์สาขาที่หนึ่งครั้งทำให้คุณเริ่มสนิทกันมากขึ้น1 เดือนผ่านไปคุณสนิทกับพวกเขาจะรู้สึกว่าเป็นเพื่อน คุณชอบใครเฟรดดี้กับโกลเด้นเฟรดดี้บันนี่ชิก้า ฟ็อกซี่เราชอบชิก้า คุณชอบชิก้าแล้ว คุณต้องทำตัวให้น่ารักสินะชิก้าถึงจะสนใจ ทำท่าทางต่างให้ดูน่ารัก ทำอะไรของนายน่ะแอบครับ ฮ่าฮ่าคือแค่อยากลองน่ารักอะนะ เอ๋อยากน่ารักชิชิ มีชุดมาคอสเหลือแสงไหมล่ะอ่ะก็ได้แฮะ น่ารักเป็นไงบ้าง แมวงั้นเหรอก็น่ารักดีนะแฮะ งั้นยกชุดให้เลยแล้วกัน เห็นบอกน่ารักนี่น่ะ ขอบใจนะ1 สัปดาห์ผ่านไปคุณมักจะใส่ชุดคอสแมวทุกครั้งที่มาร้านนี้คอสเพลเถอะนะ ชิก้าฉันมีอะไรจะบอกเธอนะ มีอะไรกันเหรอคือฉันชอบเธอน่ะ งั้นเหรอฉันก็ชอบเธอด้วยเพราะเธอนะเธอนายล่ะ จากนั้นชิก้าก็หอมแก้มคุณและฟ็อกซี่ก็เดินมาแตะไหล่คุณและพูดนะสำหรับชิก้างั้น ดูแลเธอให้ดีล่ะ จบแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามด้วยนะคะมีอะไรคอมเมนต์ถามใต้คลิปนะคะ ID Line ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะ ถ้าเกิดจะส่งของมาให้ต้องแอดไลน์